FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ เชื่อว่า FC เห็นเหรียญนี้แล้วก็คงจะดีใจมากไม่ต่างจากผมนะครับ เพราะเป็นเหรียญที่มีความสำคัญและคมชัดเข้มขลังมากๆ และได้รับความนิยมมากๆถึงบางที่ถึงขนาดเปิดประมูลราคาหรือเคาะราคากันเลยนะครับ นั่นคือเหรียญนะครับที่ระลึกพิธีเปิดอาคารศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ปี 43 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ฉลองพระองค์ครุยบรมมหาจักรีราชวงศ์นะครับ หรือครุยราชวงศ์จักรีนะครับ ครึ่งพระองค์นะครับ ผินพระพักตร์มาที่ด้านขวาของเหรียญอย่างชัดเจน และก็งดงามมากๆ เห็นเนื้อทองแดงสวยมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับ ให้ FC ชมเองถึงความสวยงามเนื้อแท้ของทองแดงรมดำนะครับ จริงๆครับ พอพลิกไปด้านข้างยิ่งเห็นรอยรมดำของทองแดงชัดเจนนะครับ เป็นเหรียญที่งดงามมากๆ ไม่มีฟันเฟืองนะครับ ขอบเกลี้ยง ด้านหลังมีอาคารศาลรัฐธรรมนูญประทับอยู่ แล้วก็มีตราศาลรัฐธรรมนูญอยู่ข้างบนนะครับ จารึกข้อความที่ระลึกพิธีเปิดที่ทำการศาลรัฐธรรมนูญอาคารบ้านเจ้าพระยารัตนาธิเบศร พุทธศักราช 2543 และมีตรานกวายุภักษ์อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองกษาปณ์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ และก็มีผู้ศรัทธาสะสมนะครับ เคาะประมูลราคากันนะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงแท้ๆนะครับ ที่เป็นบล็อกกองกษาปณ์